สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง ช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิ รอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 18 เดือน 4 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับวันที่ 18 เป็นวันอังคารเนาะ สำหรับผลของวันจันทร์วันที่ 17จากกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย รอบเช้ามื้อนี้ สำหรับนิเคอิวันที่ 17 มื้อนี้แอดจอยได้ 8 ชนเนาะจ้ะรอบเช้ากับรอบบ่าย ผลของรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 9 กับ 8 รอบเช้าของเฮานี่รุดไปเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิรอบเช้า ผลออก531 16โอ้โหมี91มา16เนาะเก่าตีละกา สำหรับ รอบบ่ายอยู่ที่8กับ7วิ่งลูดผลของรอบบ่ายบนนอก4 7 8 78นี่จับคู่เข้าไปตรงๆเด้อจ้ารอบบ่ายบน78ตรงๆเด่น7วิ่งรูด7ของเฮามาจ้าเด่น8วิ่งรูด8ของเฮามาจ้าล่างออก31รุดไปเนาะโอ้โห31นี่มา ทางเต็มๆทางรอบเช้ารอบบ่ายเลยเนาะ31นี่มาตัวเดียวกันเลยเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่17กะ ตามนี้เลยเนาะจ้าผลสรุปยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามนิเคอิกับแอดจอยด้วยจ้าถือว่าได้เฮได้กินได้ดูดกันไปเนาะจ้าสำหรับนิเคอิวันจันทร์วันที่17เนาะจ้าตามต่อรุ่นต่อกับวันที่18จ้า คำเตือนแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชื่นชอบถ้าถูกใจคอยตามถ้าบ่มักบ่ชื่นชอบบ่ถูกใจปล่อยผ่านเนาะจ้า แนวทางก็มีเขามีรุดเนาะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า สำหรับ วันที่18นิเคอิรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่5กับ4เด่น5วิ่งรูด5จับคู่มี51 53 56 57 58เด่น4วิ่งรูด4มี41 46 47แล้วก็48 43สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่2กับ1 เด่น2วิ่งรูด2จับคู่มี2 4 2 4นี่ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้เนาะจ้า2 5 2 4 2 5เนาะถ้ามัก ถ้าชอบเนาะจ้ามาเป็นผลของรอบเช้าได้เนาะจ้า26 27 28เด่น1วิ่งรูด1มี1 2 1 4 1 5 1 7 1 8เมื่อวานเนี่ยออก16ไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับ1331เมื่อวานของวันที่17ก็ออกเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเนาะ มื้อนี้บ่ได้จับให้เนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ตัวเด่นตัวเน้นเน้นอยู่ที่15รอบบ่ายแล้วก็17 24 28 47 46 51 56สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่18มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ามื้อนี้ก็แนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้ คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจแล้วก็ทำแนวทางวางแนวทางอยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบนี้โดนๆแล้วก็ ยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า